ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ใหญ่ดีมาก
ว่าเด็กใช่ไหมปัญหาคือเวลาต้องเช็ดบอกว่าตามขาตามขอบเขาต่างๆเนี่ยแผ่นใหญ่มันจบนาทีเดียวอยู่เห็นปะ
มันดีกว่าอย่างไรมันดีกว่าอย่างนี้เพราะถ้านี่มันแผ่นเล็กคุณต้องใช้หลายครั้งแต่ถ้าแผ่นใหญ่เนี่ยคุณสามารถบอกว่าใช้แผ่นเดียวใช่ไหมพี่บุ๋มเช็ดนู่นเช็ดนี่สะอาดเท่ากันแต่ว่าไม่เปลืองมันไม่ใช่มันสะดวกสบายพอมันเป็นแผ่นใหญ่ปุ๊บอะมันจับได้เต็มไม้เต็มมือ
ถูก สิเช็ดทีนึงก็เต็มหน้าเด็กเลยดูดิเห็นปะ
ขออนุญาตอ่านคอมเมนต์ แป๊บหนึ่งเนื่องจากมีคนชมว่าผมหล่อเยอะมากผมต้องอ่านคอมเมนต์นะครับมันไม่ได้นะฮะ กระบะใครวิ่งอย่างเร็ว มีเธอน่ารักมาก ตะกร้าปิวนะครับ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ มีคนบอกว่าพูด I love TikTok
ไม่ได้ปิวที่เราครับเป็นเรื่องของระบบหลังบ้านครับเดี๋ยวกลับตามลูกค้าอยู่ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ถ้าให้มีเธอขี่ได้ปะ
จับจองไว้ก่อน
ใช่ลิงไว้ก่อนนะคะ
แน็กได้ปะเดี๋ยวพี่จับข้างหลังให้เอาปะ
ได้ครับ จะไม่เป็นอันตรายใดๆใช่ไหม
สมมติว่าตอนนี้เราเป็นคนอันตรายแต่ว่าอีก3 ปีข้างหน้าพอเรามีลูกมีเต้ามันก็จะกลายเป็นอย่างนี้
ก็จะขี่คอ
มันไม่มีเตือนอะไร
ปึ๊บ
อ่ะ
เออ
เดี๋ยวฉันจับไปให้
ดูหน้ามีเธอ มีเธอจับผมเลยลูก
หยุ่มเลย
มีเธอหยุม
หยุ่ม
จับตรงนี้ก่อน
มีเธอหยุมเลยลูก เออ
ต่อไปมันก็จะเป็นแน็กในเวอร์ชั่นใหม่นะคะ
ปิวมาจากไหน
คือมีเด็กหมวย
ป๊าป๊าแน็กแล้ว เป็นป๊าป๊าแน็กแล้ว
เป็นเด็กหมวย
แล้วสังเกตที่มือมีเธอ คือหยุมอยู่ตอนนี้ มีเธอ
ต้องไม่กลัวตก
ยังมีเธอ
หนูไม่ชินสีผมหรืออะไรลูก
เจ๊ผมเป็นคุณพ่อที่หล่อมาก
มา โอ๊ย
เด็กไม่อยากออกไป
ชอบอยู่ข้างบน
ระหว่างรอนี่ครับเราออกกำลังกายวันละ10 ที
คือเหลือเชื่อมากทีมงานเขาอะพามาทำไมอันเนี้ย
เหลือเชื่อจริง
การออกกำลังกายนะครับเป็นสิ่งที่ดีไม่ต้องไปยกให้มันถูกมันผิดอะไรมากมายขอแค่คุณสุขภาพแข็งแรงและรู้สึกว่ามีแรงยกมันก็พอละ
และอันนี้ถ้าสภาพที่พีชยกเป็นยังไงแน็ก
ล่วง
แต่ฉันก็เห็นเขาก็มีอุปกรณ์นะแต่ว่าพอที่ไอ้ไม้ที่วิเสียบอะคือศูนย์หมดเลยไม่มีเสียบน้ำหนักเลยสักอัน
ผมเห็นอยู่ ที่เขาใส่แว่นเจาะผนัง
แล้วเจาะผนังอะตัวปลิวออกมา
ตัวปิ้วดิ
ผนังอยู่เท่าเดิ ฉันยืนรอจนแบบเมื่อไหร่ จะเจาะเสร็จคืออย่างเงี้ย
เขาจะเจาะได้ถูกวิธีมากขึ้นถ้าเขาใช้หัวสว่านที่ถูกต้อง
เขาใช้ผิดใช่ไหม
มีผิดอยู่ป่ะ
ฉันว่าจะต้องผิด แต่อุปกรณ์เขาเต็ม
ใช่
คือเอาครบชุดไว้ก่อน
นี่ถ้าไม่อยู่ต่อหน้าผู้หญิงเขาจะใส่หูฟังปิดไว้ด้วยนะ ปิดเสียง
เหลือจะเชื่อ ใครจะมานั่งเจาะผนังตอน5 ทุ่ม
ได้แล้วเหรอครับ
ได้ยังฮะ
ยังค่ะตอนนี้มันขึ้นว่าจำหน่ายหมดแล้วเดี๋ยวต้องรอสักครู่นะคะ
โอเค ก็เมื่อวานนะฮะต้องบอกเมื่อวานขอบคุณ FC ที่ไป ยูเนียนมอลกันมากก็เป็นอะไรที่สนุกมากเลยนะสนุกไงวะพี่สัน
คนเยอะ
คนเยอะ
ไปมาเหมือนกันนะ
ผมไม่ได้ของชำร่วยกลับมาเยอะมาก
ก็คือต้องเตรียมรถ10 ล้อแล้ว
นี่ มี FC ใจดี ซื้อตะกร้ารถเข็นมาให้ผม ของอย่างดีอ่ะคุณคิดดูดิ
อันนี้คือถูกต้องใช้ได้จริง
เราไปเป็นมิตรหรือเปล่านั้นนะ
ไม่เขาไปยึดมา
คุณคิดดูตะกร้าไม่ได้ของถูกนะเขาซื้อให้ผม
ตะกร้ายังไงตะกร้ายังไง
ตะกร้ารถเข็นสแตนเลสดีอ่ะที่มันมีล้อขึ้นบันไดได้อ่ะ
อ๋อเหรอ
FC ซื้อมาให้ผมคุณคิด
แน่ใจว่า FC ไม่ใช่เราไปหยิบมาตาม
ก็แย่แล้วผมไม่ใช่คนแบบนั้น
ไม่ได้เอาของเขามาใช่ไหมเขาเอามาให้
ก็เอามานั่นแหละ
ดูตะกุกตะกักนะ
พี่ผมอยากได้อยู่แล้วไอ้วันนั้นที่เราไปเดินในร้านเห็นแล้วมันแบบแต่วันนั้นไม่ได้ซื้อไงเขาคงรู้ว่าเราอยากได้เขาก็เลยเอามาให้
ให้หรือเปล่า
ให้คือใส่ของ
ให้ยืมแล้วคืนหรือยัง
ก็คือผมอ่ะเอามาเข็นแล้วมันคล่องมือดีแล้วก็เลย
ขึ้นบันไดได้เหรอ
ขึ้นได้พี่
ป้าไปเอามาดิ
พี่ผม
ไปเอามาจากบ้านแน็กต่อเร็ว
เดี๋ยวเราไปเป็นมิตร
มันคือมันลากขึ้นลงบันไดได้คุณลากขึ้นบันไดคุณไม่ต้องถือ
มันเป็น3 ล้อใช่ไหมล่ะ
ล้อมันนั่น3 บวก 3เป็น6มันข้างละ3แต่ว่า
ทำไม
เข้ามาให้ต้องขอบคุณมากมากเลยนะครับผม FC ที่ใจดีเมื่อวานนี้นะฮะแล้วก็ของอีกบ้าง
เดี๋ยวมี FC ที่มาเอามาคืนด้วยนะคะ
ประมาณ15 นาที
อ่ะ15 นาทีนี้เรามาพูดคุยกันดีกว่าเดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาตเอาเก้าอี้มาให้พี่บุ๋มยืนเหมือนเดิมแต่ผมนั่ง
โอ้ย
นี่
มีเธอ ไหนคุณคุยกับคนดูซิตะกร้าหายใช่ตะกร้าหายแป๊บนึงค่ะ ตะกร้าหายรอแป๊บนึง
ขอบคุณพี่บุ๋มนะครับ
แน็กมีหลานกี่คนละ
4 คนพี่
แล้วก็เป็นลูกครึ่งเป็นลูกเซี่ยวกัน
เซี่ยวผมต้องบอกให้ว่าตอนเด็กๆเนี่ยหลาน ตัวเท่านี้เนี่ยถ้า ยุค ผมเนี่ยเลี้ยงแบบแข็งแกร่งทุกคน
อ่ะเธอ
ใช่แต่เราจะดูนะคือต้องบอกว่าคนที่จะเล่นพวกนั้นมันต้อง safe เป็นหน่อยเพราะว่ากระดูกกระเดี่ยวเด็กบางทีมันหลุดได้แต่ก็ต้องบอกให้ว่าเด็กตัวไซส์นี้จริงๆแข็งแรงนะแข็งแรงคือแบบว่าแข็งแรง
อันนี้โตแล้วแต่ผมไม่มีเฉย
เดี๋ยวก็มา
ผมไฟยังไม่มาเลย
อย่าไปตกใจนะครับเด็กๆที่บางทีแบบผมยังไม่ขึ้นหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวพอขึ้นก็ขึ้นเต็มไปหมด หรือเด็กยังแบบพูดไม่คล่องเดี๋ยวพอพูดก็คล่องไปหมด
มองหน้าใหญ่เลยอะ
โหแล้วคือแบบชัดมากอ่ะ
จะไปหาเขาจะไปหา
สองชั้น
เขาจะไปหา
ไม่เขาเห็นรูปเต่า
จะไปหาพี่แน็กเหรอคะ
เห็นรูปเต่า มา
เขาจะไปหาพี่แน็กอะพี่ปูนี่เขามีแรงดึงดูดของเด็กแล้วนะแปลกๆละ
เขาบอกว่า
อะไร
หรือว่า
เจ๊บุ๋มวางแผนจริงๆมีเมื่อไหร่
ปลายปี
ปลายปีนี้ ผู้หญิงผู้ชาย
ฉันมีไข่ไปแล้ว รอแค่พี่พีหน้าที่เขาแหละ
ครับ
เอาไปผสมซะ
เออเป็นไง
นึกออกปะหน้าที่ฉันจบไปตั้งแต่อายุ30ฉันมีไข่อยู่8ฟองที่เหลือหน้าที่พี่พีที่ต้องเอาของเขาไปผสม
30นี่กี่ปีแล้วล่ะ
6
ตอนนี้คืออยู่ในตู้เย็นเหรอ
ใช่แช่ไว้
อยู่ในตู้เย็น แช่ไข่ไก่หรือเปล่า
ตู้เย็นที่บ้านพี่บุ๋มอ่ะเก็บไว้
ไม่พออยู่ในตู้เย็นปุ๊บเด็กก็จะมีเรื่องเล่านะพอโตมาแบบเข้าใจไหนบอกผมเนี่ยอยู่ในตู้แช่ตั้งกี่ปีนะ
เมื่อก่อนจะมีเรื่องเล่าว่าเด็กเกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่อันนี้คือเกิดมาจาก
ตู้เย็น และเป็นตู้เย็นข้างบ้าน ที่แช่หอยมาดามมุกไว้
คือต้องบอกว่าเอาไว้แบบเล่าได้ผมอยู่ในตู้เย็นมาตั้ง
6 ปีก่อนจะได้เกิด
เด็กคนหนึ่งก็น้อยใจเด็กที่อยู่ในตู้เดียวกันอ่ะ
ยังไม่ได้เกิด
โอ้ย
ใช่ ถูกค่ะ
เปลี่ยนเรื่องดีกว่าเดี๋ยวเศร้าแต่เราพูดกันในหลักความจริงไงฮะงี้ก็ต้องมีกี่ใบนะ
เฮ้ยแล้วถ้า8ใบแล้วผสมติด8 8ทำไงอ่ะ
ก็8คนไง
แล้วใครท้องอ่ะ
เจ๊
ฟาดไหม
ให้อ๋อให้เจ็บปูท้องไหม เจ็บปูเขาผ่านประสบการณ์
แล้ว
แบ่งพี่ปู2
มีใครจะท้องแทนหนูด้วยไหมแบ่งให้ฝากท้องหน่อยได้ไหม
ผมได้ปะล่ะ
ได้ไหม
อ่ะแล้วมันออกตรงไหนอ่ะ คือพี่ไม่ต้องนั่งใช่ไหมสบายเพราะว่าพี่บุ๋มเขายืนอยู่แล้วนะ
ปกติพี่ยืนยาวเลยเธอเข้ามาเธอเห็นของเล่นฉันปะ
เยอะมาก
ส่วนเดียวนะ
ไม่ผมอยากรู้ไอ้ตัวเล็กๆอ่ะแพงสุดตัวเท่าไหร่ อยากรู้เฉยอยากรู้เฉย
เป็นหมื่น
กี่ตัวเวท
ฉันเคยคิดเว้ย
อย่าพูดอย่าพูดเดี๋ยววันนี้หาย
อันนี้ราคาตกหรือขึ้น
ฉันเล่นอยู่แล้วอะตกหรือขึ้นไม่ได้สำคัญ แต่ว่าช่วงนี้มันลงอยู่แล้ว ฉันมีความคิดหนึ่งว่าถ้าวันหนึ่งมันไฟไหม้เหมือนของแกฉันจะได้แบบสบายสักทีเหมือนกัน
จริง
มันไม่ต้องห่วงว่าจะเอาไปเก็บตรงไหน
คุณไม่ต้องวนมาปากซอยเลยนะคุณรู้ป่ะ
ฉันไม่ต้องซื้อบ้านหลังนี้ด้วยซ้ำ หรือมันควรทำแบบนั้นวะ
ผมควรจะสาธุไหม
แต่ฉันชอบมากนะความคิดนี้จริง
สบายดิเอาถามดิ
โล่งเลย
กลับทุกวันเคยผมกลับไปตอนนี้ไม่มีสักวันที่จะกลับไป
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ